วันนี้ แวบออกมาดูตลาดดูบ้านดูเมืองกันสักหน่อย รู้สึกว่า ถนนโล่ง ย่อง เมืองไหนกันมั่ง ในป่า ออกมาชาวโลกเอ๊ อะไรแล้ว โอ้ รู้สึกเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เนี่ย ที่ สัตว์ไปไหน ขึ้นรถไปไหนล่ะ โอ้โหหมดเลย โอ้โห ตายตาย เออนี่ก็ขายเม็ดผักเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ เออที่ขึ้นรถโดยสารก็ เก็บไปแล้วหยุดการวิ่งอย่างนั้น โอ้ เป็นช่วงแฟชั่นการปิดหน้า การแต่งตัว ถ้าเอาชุดการแต่งตัวคลุมหน้าแบบนี้ไปใช้เมื่อ ปีสองปีก่อนนี่คงตลกพิลึก เฮ้ย พวกอาคารที่มีเพิง ยื่นล้ำออกมาเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกรื้อออกหมดเลย เออ เขารื้อเตียนร่องเยอะแยะเลยนะ คงเป็นพวกเทศบาลสั่งรื้อเพราะว่า อาคารที่ล้ำออกมามากก็เหลือแต่ไอ้พวกชุดใหญ่ๆเนี่ย ที่ยังไม่ได้รื้อ สร้างล้ำกันมาจนเตลิดแนวสายไฟแนว เข้ามาในแนวเขตทางหลวงเลย เพราะมันจะต้องห่างสายไฟเสาไฟไปประมาณสักหนึ่งวา อันนี้ล้ำมาเยอะ โอ้ เหลือแต่รถตู้วิ่ง เหลือแต่รถตู้วิ่งให้บริการ โอ้ สภาพมันย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สิบกว่าปีก่อนถนนจะโล่งแบบนี้ เมื่อก่อนที่ขยายถนนใหม่ๆสักสิบกว่าปียี่สิบปี โอ้ บรรยากาศก็ดู ร่มรื่นดีนะ ดูค่อยๆไม่พลุกพล่านเกินไป นู่น ไปดูฝั่งโน้น ไปที่เขามีอะไรมั่งของ ของกินอะไรขายบ้างเอ่ย โอ้ฟักทอง ตัว โอ้ตลาดมีของขาย ก็ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม ข้าวของขายยังมีให้บริการ ห้าตลาด โอ้ โอ้
เอาเลยดิจ๊ะ
ฟักทอง โอ้ ทองเนี่ย โอ้ไอ้ลูกใหญ่จะได้สักกี่ลูก กินไม่หมด ลูกเล็กนะ ลูกใหญ่มันจะ กินไม่ทัน
จ้ะ
เออเลขนี้เขาไม่เห็นออกเขาจะออกเมื่อไหร่ออกไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
แล้วตรง มีขายเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
สามสิบห้าค่ะ
อ๋อลอตเตอรี่ข้างหน้าไง อะไร ไม่รู้เหมือนกันนะเขาจะนั่งตรงร้านหมูนะครับ
แล้วมันออกวันไหนแน่อะไรลอตเตอรี่เนี่ย
ไม่รู้เรื่องมันเงียบจังเลย
จ้ะ
แบงค์ย่อยไปไหนหมด ไอ้กดตู้ เอ ที เอ็ม กดทีละห้าร้อยมันก็ไม่ออก
อ๋อ
ต้องกดทีละพัน
อ๋อ
เท่าไหร่นะ
สามห้าค่ะ
ดู เท่าไหร่
ห้า
โอ้สามห้านี่ถ้าเป็นขวดนี่เมาแอ่นเลยนะ
อะไรใช่ไหม
<laughs> โอ้โหสามห้าเลย <laughs> โอ้ของกินเยอะแยะเหลือเฟือไม่ต้องกลัวขาดแคลนเมืองไทย เมืองไทยไม่ต้องกลัวอด
พี่หนูเอาให้
เออ เขาจะออกวันไหนเนี่ย
สิบหกจ้ะ
สิบหก เห็นว่าเลื่อนมาตั้งหลายหนไอ้ที่ซื้องวดก่อนๆนี่จะไปตรวจไง
วันที่หนึ่งออกวันที่สิบหก
อ๋อรวมกันเลย
จ้ะเพราะว่ามันมีหวยงวดเดียววันที่หนึ่ง วันที่สิบหกก็ไม่มีออกวันที่สองก็ไม่มีออกไม่มีออกอันนี้มามีแค่นี้อันเดียว ถ้าวันที่สิบหกมีนาตรวจได้เลยนะ
ห้าเจ็ดเจ็ดนี้เปล่า
เจ็ดเจ็ดมีจ้ะ เจ็ดเหลือแต่
ห้าเจ็ดเจ็ดเออเออพอดีเลย เท่าไหร่กี่ใบ
สองใบจ้ะ หวยสองใบฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้มีแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด อันนี้เหลือใบเดียว
เอาอันนี้
อันนี้นะคะ
สองร้อยพอดี
จ้ะโชคดีจ้ะ
โอ้กิน โอ้ยของกินยังเหลือ อำเภอลำสนธิ ของกินยังเหลือเฟือไม่ต้องห่วง เออกลับบ้านนะ